โอเค สวัสดีครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PongsadhornCh นะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์คาสามกันอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับอาชีพ Assassin นะครับ แต่ว่า มันไม่ใช่เป็นตัวหลักนะ คือพอดีว่าอยากลอง combo การ์ดอะไรนิดหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็คือมา แชร์ประสบการณ์การใช้ combo การ์ด ในการเก็บเวลนะครับ นั่นก็คือ combo ของ การ์ดตัวนี้ครับ ชุบ การ์ดโบมินะฮะก็อย่างคลิปที่แล้วที่ปล่อยไปนะครับผมก็รีวิวการ์ดโบมิไปเนาะว่าเอ้ยคุณสมบัติมันทำอะไรได้บ้างนะครับผมก็อย่างที่เราทราบกันก็คือคุณสมบัตินะครับมันสามารถทำให้เราใช้ skill Napalm Vulcan ได้นะครับที่เวล4เนาะ skill นี้นะครับผมก็ MATK อีก 280% เนาะแล้วก็ฮิตในการโจมตีทั้งหมด 4 ครั้งนะครับผมแล้วก็ ออกเป็นธาตุวิญญาณนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างแรงนะฮะ ที่ผมใช้มาก็ค่อนข้างจะ one hit แล้วก็ ระยะ skill ก็ประมาณ3x3 ช่องนะครับผมก็ mini AOE ละกันนะครับคล้ายๆกับจูเด็กของบิชอปเนาะ แต่นี้ก็จะมี cooldown อยู่ประมาณ 1 วินะครับผมเท่าที่ผมลองใช้มานะฮะ เอามา combo กับการ์ดตัวนี้ครับผมชึบ Ancient Megalith Card นะครับหรือเสาหินในดัน Illusion เมืองโคโมโดนะครับผมคุณสมบัติของการ์ดก็คือ MATK บวก30นะครับแต่ลด Max SP เรา 1% นะครับผมก็ผมใส่สีใบเนาะก็ได้ MATK มาทั้งหมด 120 นะครับอันนี้ไม่รวมกับอัตราการตีบวกของอาวุธนะฮะอันนี้ก็ใส่ในอาวุธเวล1แล้วก็รู้สึกว่าจะได้2หน่วยต่อการตีบวกก็บวก7ก็14หน่วยนะครับอันนี้ก็ ตัดไปก่อนละกันนะครับอันนี้คือ เอามาเร่ง damage ของการ์ด ไอตัวโบมิเนาะครับผมก็ได้ MATK เริ่มต้นมาเนี่ยให้มาถ้าใส่4ใบได้120หน่วยเนี่ยในช่วงต้นๆนี้ถือว่าเยอะมากนะครับผมแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น combo อีกตัวหนึ่งครับนั่นก็คือเซรีริบบอนนะครับผมแต่ว่า การ์ดกับ orb มันไม่ได้เอื้อในทางด้านนี้นะแต่ว่าอัตราการตีบวกเนาะบวกรู้สึกจะได้บวก7นะครับต่ออัตราการตีบวก1บวกนะครับแล้วก็ MATK เริ่มต้นอีก40นะครับอันนี้ก็ทำให้เราดันค่า MATK ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวแชร์ประสบการณ์ก่อนนะอันนี้ผมเล่นมา จนถึงประมาณเวล70นะครับผมแล้วก็ job เพื่อนๆอาจจะเห็นเอ้ยทำไม job มันน้อยจังเลยนะเวล70แล้วทำไม job ของ Assassin เพิ่ง15นะครับคืองี้ สำหรับตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นติ๊บเนี่ยผม เปลี่ยนตอนเวล40นะครับเนื่องจากว่า อยากจะใช้ ประดับอันนี้นะฮะที่ใส่โอมีเนี่ยตั้งแต่ตอนเปลี่ยนโจรเนาะก็มันแล้วมันขั้นต่ำเนี่ยคือมันเวล40นะครับถึงจะใส่ได้นะครับ ดังนั้นก็ตีอนุมานว่าช่วงนี้นะครับที่ ประดับข้างขวาเนาะที่มีในเซิร์ฟตอนนี้ขั้นต่ำมันคือเวล40นะครับ ดังนั้นกว่าเราจะใช้การ์ดโบมิได้เนี่ยในช่วงnormal class เนี่ยก็ประมาณเวล40ละกันนะครับ ผมก็เก็บ Novice นะครับจนถึงเวล40นะครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนติ๊บนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆอาจจะถามเอ้ยพี่ แล้วช่วงเป็น Novice อะเก็บเวลยังไงให้เวล40นะครับ คือมันทรมานมากถ้าแบบเอ้ยคนไม่มีของอย่างเงี้ยนะฮะก็ ผมใช้อันนี้ครับผม Mage Manual นะครับ อันนี้คือว่าประดับดีนะครับผมที่ได้ฟรีได้ด้วยนะครับ แต่ว่ามันใช้ได้แค่ Novice Class นะฮะก็ไปรับตรง Academy ชั้น2เนาะห้องเปลี่ยน mage นะครับผมแล้วก็ไปบอกว่าเอ้ยขอลอง skill mage นะครับเขาก็จะให้ ประดับ mage มาให้ Mage Manual มาให้นะครับ ประดับนี้ทำให้เราใช้การ์ดโคโบไฟโบได้นะครับผมทำให้เราเก็บเวลได้ง่ายขึ้นเนาะ ก็ใส่ข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ไปใส่เป็นพวกมือแมวการ์ดซิโลมาหรือการ์ดอิมนะครับที่ไปเก็บเนาะ แล้วก็อย่างที่บอกก็คืออาวุธก็ใช้ไอที่เป็นAncient Megalith เนี่ยแหละครับผมไปตั้งแต่ต้น แต่ว่าถ้าเป็น Novice เนี่ย ก็ใส่เป็นคาถาได้ล็อตซีโลก็ได้นะครับผม อันนั้นก็ได้ MATK เพิ่มอีก 30 แต่ว่าอ่ะผมใช้เป็นมีดละกันนะครับผมก็ได้ MATK อีก เริ่มต้นมา 120 นะครับ ซึ่งถือว่า ใช้ fireball อะไรเงี้ยไฟโวโคโบนะครับ เก็บเวลเนี่ยมัน ก็สบายมากขึ้นนะครับผม อ๋อแล้วก็ถ้าแบบใครไม่มีไอตัว Shadow Super Novice เนี่ยสองส่วนของ weapon กับ shield นะครับผมก็ไปใช้ไอยาเร่ง SP กับ HP Increase นะครับผมที่เพิ่ม Max HP แล้วก็ SP แทนได้นะครับผม หรือจะเก็บไว้ปกติทั่วไปก่อนก็ได้ครับจนถึง 40 ก็มา ใส่การ์ดโบมีนะครับผม อันนี้ก็เดี๋ยวมาลอง test ความแรงให้ดูว่าเอ้ยมันแรงมากขนาดไหนอะไรยังไงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปลงสนามจริงที่งูดำละกันนะ ตอนนี้ผมอายุ70เนาะ โอเค ของก็ตามนี้นะที่ผมใส่นะครับ ก็มีหมวกเซรีริบบอนเนาะบวก7นะครับ ผมใส่การ์ดเป็นการ์ดอาร์คแองนะครับผม เอา เร่งรี SP เนาะแล้วก็ แว่นสกูบ้านะครับผมการ์ดอาร์คแองเหมือนกันนะฮะแล้วก็ปาก CD นะครับ เสื้อเอเกอร์นะครับผม ได้ Max HP แล้วก็ SP อย่าง นะครับตามนี้นะก็ 500 กับ 50 นะครับแล้วอันนี้ผมใส่เป็นการ์ดDecorate Evil T นะครับผมก็ Max HP กับ SP เพิ่มขึ้นอีกนะครับ แต่ว่าฟรีลดลงเนาะ แล้วก็เป็นส่วนของ ผ้าคลุมก็เป็นถังออกซิเจนครับ combo คู่กับแว่นก็จะได้ไม่โดนขัดไล่นะครับผม ใส่เป็นการ์ดฮาร์ปี้เนาะ รองเท้าเป็นรองเท้า เอเกอร์เซตเหมือนกันนะครับแล้วก็ใส่การ์ดเป็น อาฮินะครับผมถ้าอ่านเสียงผิดก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้ถูกแล้วนะเหลือใบแล้วไม่กี่ M นะครับผม ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ค่อนข้างดีแล้วก็ ATK M ATK บวก15เนาะแล้วก็ HP ให้อีก500ฮิต15ฟรี15นะครับ ระดับก็อันนี้แน่นอนครับเอเกอร์ลิงนะครับผมก็ใส่การ์ดโบมิเนาะแล้วก็อีกฝั่งเป็นการ์ดคลิปนะครับแล้วก็ใส่การ์ด เอวิล่าหรือเปล่านะครับได้ออกเสียงอย่างนี้นะครับก็เพิ่มเนาะคุณสมบัติของเวทมนต์ธาตุโกดนะครับผม ไม่แพงละเหลือนะรู้สึกว่าจะใบประมาณ M กว่านะตอนนี้ผมได้มานะ ตอนนี้ไม่แน่ใจแล้วจะลดลงนะฮะ ส่วน costume ช่างมันละกันมันเป็น ลดไล่ส่วนหัวเนาะแล้วก็ส่วนตาเป็นซอ2ปากซอ1นะครับผมแล้วก็ไอ หลังเป็น 0.3 นะครับผม ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่ตามที่มีในคลังละกันแล้วก็ Shadow ผมใช้เป็น Shadow ฟ้าไปนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูละกันนะครับว่า ความแรงมันมากน้อยขนาดไหนนะผมยิงเวล4เลยละกันนะครับผม ตามนี้นะฮะ อ่ะผมใส่แค่ เอาถอดหมวกออกก่อนละกันนะครับแล้วก็อันนี้ใส่เป็นการ์ดแค่ combo ของการ์ด2ใบนะฮะระหว่างAncient Megalith เนาะแล้วก็ในส่วนของ ประดับโบมินะครับว่าเอ้ยมันแรงมากน้อยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับผมปึ๊บยิงเข้าไปครับ 3,000 นะฮะ 3,000 นะครับประมาณ 3,100 ค่อนข้างแรงนะครับผมแล้วก็ใส่นี้เข้าไปเพิ่มเติมเข้ามาปุ๊บยิงปุ๊บ ใน 4,000 นะครับผม เพื่อนๆอาจจะถามเอ๊ะแล้วถ้าแบบเราไม่ใส่ไอ้นี้ล่ะได้เท่าไหร่นะเทสให้ดูปุ๊บ เนี่ยประมาณ 2,000 นะครับผม ถอดนี้ออก ประมาณ1,000 กว่านะครับผมดังนั้นใส่เถอะครับการ์ดมันไม่ค่อยแพงแล้วไอ้นี้นะฮะ ก็เหลือแค่ประมาณใบละเกือบเกือบ M นะตอนที่ผมดูล่าสุดนะฮะ ครับ แล้วก็ใส่ขึ้นไปนะปึ๊บเห็นปะ damage ค่อนข้างโอเคนะครับผม อ่ะแต่บางคนถ้าเป็นอาชีพในฝั่งของ โจร Swordsman Mage อะไรพวกนี้แล้วก็พวกพ่อค้า thief อะไรพวกนี้แล้วก็ Soul Link นินจาอะไรพวกนี้งั้นก็ใส่เป็นการ์ดมีดอินก็ได้นะครับผมพูดผิด ต้องบอกมีดนะครับพูดการ์ดเฉยใส่เป็นมีดอินก็ได้นะเนี่ยบวก7นะครับผม ยิงเข้าไป ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าแบบอาชีพอื่นที่มันไม่สามารถถือได้ก็อย่างที่บอกก็คือใช้ไอ้ตัวนี้แทนนะครับผมAncient Megalith นะครับผม ใช้แทนได้เพราะอันนี้มันใส่ได้เกือบทุกอาชีพเนาะยกเว้นโคนะครับอาโคก็ไปใส่กระบองแทนครับเป็นมิสนะฮะ ผมก็ทำไว้เหมือนกันนะเผื่อแบบต้องไปเวล เก็บเวลบิชอปตัวใหม่อย่างเงี้ยก็ทำไว้ก็ดีนะครับ แต่ว่าถ้า Assassin นะครับเรามีคุณสิทธิ์ มากกว่าคนอื่นนะครับในการรีด damage นะครับเราสามารถใส่อาวุธสองข้างได้เนาะเนื่องจากเรามี skill left hand right hand นะครับผมซึ่งถือว่าแจ่มแมวมากฮะ damage เดี๋ยวดูนะฮะ 6,000 นะครับ 6,000 5,000 6,000 ซึ่งถือว่าดีนะครับผมสำหรับ อาชีพ Assassin นะครับที่เราถือได้สองข้างนะครับถือว่าบางคนบอกไม่เอาพี่กลัวแบบ เจ็บหนักก็ใส่โล่ก็ได้นะฮะ ก็ใส่โล่แล้วนี่ผมก็ใส่เป็นโล่เฮอร์เดมดินนะครับผม ลดความเสียหายทางกายภาพเวทมนต์จากศัตรูทุกขนาดนะครับผม 15% ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะ หรือจะไปใส่การ์ดแกสเตอร์ก็ได้นะฮะลด 25% รู้สึกตอนนี้ใบเริ่มไม่กี่ M นะฮะ ค่อนข้างถูกมาก โอเคแต่ว่าเราใช้เป็นมีดนี้แล้วกัน ถอดออกใส่แทนโอเคไปเดี๋ยวไปลงสนามจริงนะครับมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมขออนุญาตใส่เป็นมีดคู่แล้วอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวมีดคู่เดี๋ยวค่อยช่วง ก่อนปิดคลิปแล้วกันนะฮะ ไปเดี๋ยวเรา warp ไป map งูดำนะครับผม มันอยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวผมย้ายนี่ขึ้นมาก่อน โอเคไป เนี่ยแล้วก็มาเนาะแล้วเวลาเล่นนะครับผมเราก็คือด้วยความที่ว่า skill มันแคบนะครับแล้วก็ลาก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  เนี่ยพอมันอยู่เป็นกลุ่มเราก็ยิง แต่อย่าไปลากเยอะนะถ้าลากเยอะเดี๋ยววูบได้นะ เนี่ยผมก็เล่นอย่างเงี้ยนะ พอมันเริ่มเป็นหมู่ปุ๊บแล้วก็ ยิง ยิง อย่างเงี้ยนะครับผม เห็นไหม แล้วก็เก็บเวลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือหมวกเซรีนเนาะเวลาเรากำจัด monster ด้วยเวทมนต์เนี่ยมันเด้ง HP คืนนะครับซึ่งถือว่าค่อนข้างดีนะครับ skill มันแคบนะมันก็เลยต้องแบบค่อยๆลากนะครับ อ๋อแล้วก็มันใช้ SP ค่อนข้างเยอะนะครับเวล4มันใช้ที่ประมาณ60หน่วยนะฮะก็อย่าลืมเตรียมยาปั๊มด้วยนะฮะพวกสตรอเบอรี่อะไรเงี้ยก็ได้หรือใครจะใช้บูนี่ก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าผมแนะนำก็สตรอเบอรี่ก็พอใช้ได้เหมือนกัน ก็ลาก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 ก็ยิงยิงยิง โอเค ถือว่าแรงนะครับผมไม่ แบบปิดมันคิดได้นะช่วงต้นๆนะครับ พยายามลากให้มันแบบอยู่เป็นกระจุกฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเพราะว่า skill มันแคบนะครับ เนี่ยเห็นปะอันนี้จะไม่โดน ก็ค่อยๆลากแล้วก็ยิงนะครับผมไม่ต้องรีบ ใครมีไป def อะไรก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมกดก็ดีนะฮะเพราะว่าบางทีเราก็ต้องรับ damage เนาะ ใส่สองมือนะครับ เป็นการเร่ง damage ที่ดีมากนะครับผมสำหรับ Assassin นะครับ เมื่อกี้ประมาณ 5,000 ขึ้นไป 7,000 กว่านะครับ ค่อยๆลากมานะครับ พอมันได้จังหวะหมู่ปุ๊บเราก็เล็งรอแป๊บนึงก็เล็ง นะประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง PongsadhornCh ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ หรือ ใครเข้ามารู้สึกยังไม่ใช่ยังไม่ชอบไม่เป็นไรนะฮะอย่างมาเข้ามาผมก็ดีใจแล้วนะครับผมก็ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยว เก็บเวลให้มันเปลี่ยนเป็น high class แล้วก็จะลองดูว่าเอ้ยถ้าเราเปลี่ยนติ๊บตอนเวล40นะครับเราจะเป็น high ไอ add cost ตอนเวลไหนต่อนะครับผมแล้วว่าเก็บ job อะไรเงี้ยมันจะทันแบบว่า99 70 หรือเปล่านะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ